สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกเพจครัวหมอลำใจเกินร้อยบอยสิริชัยครับหมอลำเรื่องต่อก่อนทำนองขอนแก่นศิลปะวัฒนธรรมหมอลำร่วมสมัยนะครับมื้อนี้เฮามาฮอดแล้วนะครับ หลังจากที่เมื่อคืนเฮาเดินทางมาทำกะไอเดินทางมาพักแรมอยู่ที่วัดใหม่รัตนบุรีนะครับ สวัสดีหนึ่งท่านครับ เดินทางมาฮอดแล้วมื้อแรกนี่ครับสอดแจ้งครับเป็นงานเจ้าภาพเด้อครับบัตรหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ พี่น้อง มีหม่องจอดรถกว้างขวางสะดวกสบายแล้วก็มีห้องน้ำให้พร้อมนะครับ เปลี่ยนสถานที่หม่องลงใหม่นะครับ ให้พี่น้องได้สะดวกสบายนะครับมาฮอดแล้วครับพี่น้องมาฮอดแล้วนะครับ สวัสดี สิบสาม ท่านนะครับมื้อนี้ขอให้ เอฟ ซี และแฟนคลับของเบานนท์มีโชคมีลาภมีวาสนาเด้อครับมื้อนี้หวยออกพี่น้องเอ้ย เขาลงระบบแล้วนะครับ ลงเวทีแล้วติดตั้งเวทีแล้วสนามกว้างขวางบ่จืนพี่น้องมีหญ้าอย่างดี แต่เสียอย่างเดียวพี่น้องมันเป็นหญ้าอันที่มันติดเสียผาไหม หญ้ามันติดติดเสียผาเนาะ มาฮอดจอดถึงแล้วพี่น้องนะครับ มื้อแลงนะครับทำการแสดงแน่นอนนะครับ เวลาปกติเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้พี่แอนบ่มาครับพี่แอนอรดีหรือซอเฮาบ่ได้มานะครับ ติดงานอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารครับ สิพบพ่อกับซออีกเทื่อนึงคือ ยี่สิบ ที่อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมเด้อพี่น้องบนนลงคิวงานของซอแล้วเรียบเรียบร้อยแล้วนะครับบนนลงคิวงานของซอแล้ว สวัสดี เจ็ดสิบ ท่านแล้วนะครับกดแชร์